ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว IRUNA ONLINE นะครับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมโบ๊ทนะครับก็จะมาอัปเดตนะครับ กับตัวพจน์อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยผมได้เซตใหม่มานะครับจากน้องลาเชลนะครับ น้องลาเชลนะครับแนะนำมาว่าถ้าเรานะครับอยากได้ damage ที่จัดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ก็จะมีนี่เลย นะครับริมนีนัคเคิล นะครับริมนีนัคเคิลดียังไงนะครับ อันนี้ผมบอกตรงๆว่าตอนแรกผมเห็น option เนี่ยมันงานๆมากเลยนะครับ อาจจะมีแค่ดีแค่เสริม critical กับลดขอบเขตเนาะแต่ว่าตัวนี้ครับเขาจะ มี option ลับนะครับทุกคน option ลับเนี่ยนอกจากจะโจมตีด้วยอาวุธเพิ่มเติมมาเนี่ยก็คือถ้าเราเป็นตัวของอาชีพพรตนะครับ จะได้บวก โอกาส Shield Break เพิ่มขึ้นนะครับ อีก 15%โอ้โห 15%ของ Shield Break นี่ไม่น้อยนะครับทุกคนเยอะมากๆนะครับ ใส่ก่อนนะครับถ้าไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ปิดนี่นะฮะโหหมัดเท่มาก <laughs> ใส่เหมือนจะไปต่อยใครนะฮะแต่เราก็ไปต่อยจริงๆนั่นแหละ นะครับ ก็เราจะมา combo นะครับกับตัวของนี่เลยนะครับ แหวนกรงเล็บกิจแข็งนะครับที่บวกอีก 5% นะครับหมายความว่าเราใส่ 2 ชิ้นนี้เราจะได้ตัวติด Shield Break นะครับเป็น 20% เลยโอ้โหเยอะสุดๆนะครับตอนแรกผมคิดว่าน้อยนะแต่จริงไม่น้อยเลยทุกคน ผมตั้งเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผม กด shortcut ให้ดูก่อน นะครับตัวของตั้งชื่อนี้ไว้นะครับเท่ๆ เซต combo นะครับ ริมนีนัคเคิลนะครับสายซาโลนะครับ Dragon Moon เหมือนเดิมนะครับเอาไว้แบบว่าต้าน damage นะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสตัวของ auto skill นะครับแล้วก็ critical เพิ่มนะครับ คือถามว่าทำไมต้องเพิ่มตรงนี้เข้ามาเพราะว่า Shield Break ครับมันจะทำให้แรงขึ้นนะครับ เหมือนเราติด critical เลยนะครับหมายความว่ายิ่งติด critical ตัว Shield Break ก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเอง นะครับ กระบังหน้าผากเหมือนเดิมครับอันนี้เราจะสลับเป็นแหวนติดพิษเนาะแล้วก็ให้ตัวของเวเลโนโรซาทำงาน นะครับหลายคนถามมาว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ใส่เวเลโนโรซา2อันไปเลยมันจะได้แบบติดผลของพิษบวกอีก 10% และโจมตีเพิ่มเติมคือต้องบอกก่อน เวโนซานะครับใส่2อันไม่ดีนะครับเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผลของพิษเนี่ยบวก 10% จริงนะครับแต่ว่าไอ้ตัวของ auto skill ตรงเนี้ย นะผมมองว่ามันจะค่อนข้าง ไม่สิมันทับกันเลยแหละ นะครับคุณใส่ชิ้นเดียวคุณก็ได้โอกาส auto เพิ่มมาในการของโจมตีเพิ่มเติมเนี่ยแค่อย่างเดียว นะถ้าใส่2หินนะผมมองว่า อีกหินหนึ่งเนาะใส่เป็นหินธาตุหรือไม่ก็หินเสริมพลังอื่นดีกว่านะครับจะคุ้มค่ากว่า นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ใส่เป็นดาว auto แล้วก็ แหวนดูดนะครับแล้วก็เหมือนเดิมฮะเป็นพจน์ที่ดีเราต้องสลับแหวนให้ได้ นะครับแหวนนี้ผมก็ใส่เป็นผมต้องตั้งค่าก่อน นะตั้งเป็นสล็อตตัวของกรงเล็บเกล็ดแข็ง นี่เลย เดี๋ยวเราไปลองให้ดูเลยครับ เดี๋ยวน้องๆไม่เชื่อว่าพี่โมหรือเปล่าว่ามันจะติดอะไรขนาดนั้น <laughs> damage ต้องพูดตรงๆไม่ได้แรงกว่ามือพิษนะครับ แต่ว่า เร็วใกล้เคียง มีความใกล้เคียงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องลุ้นนิดนึงนะว่าเนฮัวจะดุหรือเปล่า เฮ้ยผมลืมกดตั๋ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวกดตั๋ว5ดาวไปเลยทุกคน นะฮะ ตั๋ว5ดาว อยู่ข้างบนไหม เนี่ยฮะ สุ่มเยอะก็งี้แหละครับ หาของยาก <laughs> เจอแล้วตั๋ว5ดาว มี3ใบเนี่ย มาสักใบหนึ่ง ครับแจ๊สีอะไร สีดำได้วิทไม่เป็นไรค่าวิทก็ถือว่าไม่ได้แย่ นะครับเพราะเราอัพวิทมาเนาะเห็นไหมเลือดเราเพิ่มเลย เราสุ่มได้วิทปุ๊บหลอดเลือดแดงข้างบนเห็นไหมทุกคนมันเพิ่มจาก 55,000 เป็น 58,000 นี่ในหัวใช่ไหมในหัวโอเค นะครับอย่างแรกก็เหมือนเดิมฮะบัฟนะครับตามภาษาฉบับพรต นะครับ ก็จะมีอีก2อย่างนะครับที่เราต้อง buff เพิ่ม ถ้าแนะนำนะก็คือ buff พานาเซียไปด้วย นะครับมันจะมี skill ของบูเนกอะครับที่เพิ่มสถานะเข้ามาให้อันนี้ผมเพิ่งไปเจอมานะครับรับรีคิวฮิว เราต้องกดตัวจักระก่อนนะกดจักระเสร็จกดมา เซตนะครับ เดี๋ยวกดกลับก่อน ครับ กดเสร็จปุ๊บแล้วกดนี่แล้วกดตี แล้วปรับให้ติดพิษด้วยแหวนนะครับอะโคนิตัมแล้วก็ไปเลย เลือดลดก็ กดบูเนกครับปุ๊บมอบสถานะ ทุกคนฟังเสียงเชียร์เวกนะ ไงแปะแปะ โอ้โหดู แตกเปี้ยแตกเปี้ยโอ้โหโอ้โห ทุกดอกคือเชลเบรกทุกคน แล้วดูเลือดผมดิโอ้โหหลบรัวๆเอา <laughs> ล่วงเลยแป๊บนึง ลุกไหม ลุกไม่ลุกลุกแล้วไปต่อ นะครับ เวลาหมดก็กลับไปติดใหม่ฮะ เป็นไงทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ในหัวบอกมึงไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมมันโหดจังเลย เฮ้ย นะฮะเป้งเป้งแปะแปะแปะ <laughs> โอ้ อาจจะจบไม่ไวฮะเราโดนสลบไปรอบนึงแต่ก็ยังถือว่าจบใน ระยะเวลาที่พอดีนะครับตายไปรอบนึง ฮะเงื่อนไขพิเศษขึ้นนะครับไม่ทันดูเลือด เอาใหม่อีกตัวนึงฮะ ตีให้ดูเลย <laughs> มันเวอร์จังเลยนะครับริมนีนัคเคิลจริงไม่ได้หายากด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าบางทีอาจจะ ไม่อยากไปซื้อของแพงๆอะไรเงี้ยครับ ก็เอาริมนีนัคเคิลเนี่ยมาใส่กับคู่กับกรงเล็บเกล็ดแข็งนะครับ ก็ได้ประสิทธิภาพเท่ากันกับที่ผมใส่แล้ว นะครับ ให้ดู stat ก่อน ไม่ได้ขี้เหร่นะอ๋อไม่ใช่ผมกดผิดหรือเปล่า อ่ะ 8,700 นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เหมือนเราใส่ไอเบิร์นเลยไอเบิร์นก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ มาต่อครับ <laughs> เดี๋ยวไลน์ก่อน บูเนกอันนี้ก็ดีนะ ไม่แน่ใจว่ามันทำให้เชลเบรกติดเยอะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมอบสถานะให้กับมอนนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มี Panacea มันจะติดเหนื่อยล้านะครับ ฉะนั้นก่อนกดบูเนกนะครับ ให้กด Panacea ก่อน นะครับ จะทำให้เราปลอดภัยในการใช้ skill มากยิ่งขึ้นนะครับ buff เสร็จ buff ไปเรื่อยฮะ Panacea แอบใช้ mana เยอะเนี่ย นะครับ จริงๆไม่ต้องไล่แบบนี้ทุกครั้งก็ได้นะครับ แต่อยากให้ทุกคนเห็น ตั้งสมาธินะครับ กดลัดเสร็จกดคู่ปุ๊บ ติดพิษติดพิษเสร็จไปเลย ทุกคนไปเงี้ยไปเงี้ย บูแหนกเข้าไปด้วย นี่ฮะ ติดเลือดออก งงงงในหัวงง ในหัวบอก เฮ้ย มึงติดเลือดออกได้ไง มึงเอาสนับมึงมาตีกูนี่ <laughs> ไปเรื่อยๆฮะ ชิลเลย เสียงเชลเบรกช่างไพเราะเหลือเกิน เชลเบรกก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ยิ่ง monster นะครับ เกราะเยอะนะครับ เชลเบรกยิ่งแรง ถ้าเราไปตี monster ที่เกราะน้อยเนี่ย ก็จะ ไม่แรงเท่า monster ที่เกราะเยอะนะครับ โอ้โหทุกคนเสียง มันช่างไพเราะเหลือเกิน แล้วระหว่างตรงนี้เรามีอีเวนต์อะไรทุกคน เรามีอีเวนต์ที่เก็บขนมได้ หมายความว่านี่เลยขนมเหลือง เพิ่มโอกาสติดเชลเบรกนะครับในทุกอาชีพ โอ้โห กินเลย นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรากินเสร็จเรามาต่ออีกยกหนึ่ง บอกเลยว่า ใครที่กำลังแบบว่าอยากหาเซตตีบอสนะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ละชิ้นนี่หาง่ายมากนะครับ เดี๋ยวนะ ตั้งสมาธิมาเดิมนะครับ กดอันนี้เสร็จปุ๊บ กดเซตตีสลับเลือดสลับแหวนนะครับ เดี๋ยวเลือดก่อนกลับไปที่เดิม กดบูแนกที่หนึ่ง โอเค สถานะหวาดกลัวฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีในหัวนี่ต้องใช้สมาธินะทุกคนนะ นะครับ เอ้าผมลืม buff ไม่นี่เหรอ buff อาชูล่าออร่า อันนี้ก็จะหมด โอ้โห โอ้โห เสียงเปี้ยเปี้ยเปี้ยมันแบบเพราะเหลือเกิน อุ้ย เอาละยาหมด มี2ทาง แล้ววัคซีนไม่ทำงานด้วยนะ กดวัคซีนไป วัคซีนทำงานแล้ว นี่ 100% แล้วทุกคนก็เดี๋ยวกดเซตปึ๊บ โอ้โห ไม่ติดพอดี เอาแล้วไง กูตายไหมเนี่ย โอ้โห ล้ม ตายเลยก็ได้ไป ให้ตี ให้ตี สลับให้โดน ไม่ตายอีก ดูดเลือดแรงอะ บัฟใหม่ ชิลอยู่แล้ว ติดพิษ ติดพิษเสร็จไปต่อ โอ้โห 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 เสียงเชียวเบรกมันไพเราะเหลือเกินทุกคน แต่ตีนานนิดนึงฮะ ยาอัมพาตเราหมด โอ้โห โอ้โห ดรอป <laughs> ในหัวบอกเอาไปเลย รางวัลคนช่างฝัน ให้ดู damage ก่อนนะครับ เราเน้นความเชียวเบรกบ่อยเนาะ เดี๋ยวหาบรรทัดที่เชียวเบรกเยอะๆก่อนนะครับ นี่เชียวเบรกรัวๆเลยนะครับ 280,000 300,000 เห็นไหมทุกคน เนี่ย 300,000 นะครับ ก็จะบวกกับพวกอันนี้ไปที่เป็นโจมตีเพิ่มเติมของเวเนโรโรซานะครับ ก็จะมีเพิ่มมาด้วยนะครับ เชียวเบรก ตึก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  นะนี่เนี่ย เห็นไหมทุกคน เชียวเบรก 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 โอ้โห <laughs> ไม่อยากคิดว่าอนาคตถ้าอัพได้มานี่บอกเลยว่าสยองนะ เป็นหมัดที่ OP มากนะครับ เซตนี้ก็จะมี 3 อันนะครับ ที่บวกเปอร์เซ็นต์เชียวเบรกนะครับ ก็จะมีสนิทคอนะครับ แล้วก็ ตัวของนี่แหละที่ผมถืออยู่นะครับ ก็คือ ริมีนัคเคิลนะครับ กับอีกอันนึงก็เป็น อะไรนะ ผมนึกชื่อแป๊บหนึ่ง ไอเดนเทีย ไอเดนเทีย นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับ ไปอันนี้ก่อน ไปเอา เอ้า กดผิด ต้องไปโอลาฟูนะครับ ยาอัมพาต เซตนี้บอกเลยว่า แรงนะครับ เดี๋ยวไปตีบอสให้ดูด้วย เดี๋ยวเอาวัคซีนก่อน โอเค ขาดไม่ได้ครับ วัคซีนอัมพาต พจน์เรานี่ห้ามติดอัมพาตนะฮะ โอเค เอ้า กดผิด เสียเวลา เอาใหม่ โอเค ได้แล้ว แล้วก็มีเซตหนึ่งครับที่ทำมาเนาะ ก็เป็นของดอกตะกี้เลยนะครับ ก็คือ จักระกุหลาบดำ นะครับ แต่ว่าคลิปมา12นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปใหม่ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ดูแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ คู่เราเยอะครับ ผมไปพยายามเก็บคู่มานะทุกคน เอาให้แบบว่า อยากรีวิวให้ทุกคนดูเลยว่าแต่ละคู่เนี่ยมันแบบโหมัน OP ยังไงนะครับ อย่างไมนิซีเนี่ยนะครับ มันก็จะไปพ้องกับเนี่ยโจมตีฟื้นฟู MP นะครับ แล้วพอโจมตีฟื้นฟู MP เราก็ใช้คู่กับเนี่ย Aussie Model นะครับ Aussie Model ก็ช่วยโจมตีฟื้นฟู MP เช่นกัน นะครับ <laughs> เราก็ไปOP กับตัวของเขี้ยวสูญเสียวิญญาณอีกนะครับ ก็ฟื้นฟู HP โอ้เรียกได้ว่า เรานี่ไม่ต้องกลับบ้านนะ ไม่ต้องกดยาเลยนะครับ ตีทั้งวัน แต่จริงๆนะทุกคนใช้คู่กับ skill นี้เลยนะ skill Blaze นะครับ skill Blaze ก็ทำให้เราเนี่ยฟื้นฟู HP ตลอด 4 นาทีนะครับ อันนี้ก็มีความแรงตามค่า MP เรานะครับ ยิ่งเราอัพ INT เยอะนะครับ อัพ INT เยอะก็ยิ่งช่วยให้เราเด้งเลือดได้แรงขึ้นนั่นเอง โอเค อ่ะ มาครับ อีกรอบหนึ่งครับ ให้ทุกคนฟังเสียงเชลเบรกที่ไพเราะกัน <laughs> อัดคลิปแป๊บเดียว10กว่านาทีแล้ว ไวเหลือเกิน กดผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา buff ใหม่นะครับ ติด เวลา buff Panacea มีโอกาส 10% นะครับ ที่จะติดอัมพาตนะครับ ถ้าติดก็อย่าลืมแก้กันด้วยนะครับ เวลาที่เรากดบูแนกเนี่ย มันจะมาพร้อมกับสถานะให้ monster เนาะ แล้วก็มันจะมีติดเหนื่อยล้าด้วยนะครับ เราต้องกด Panacea ก่อนนะ เพื่อให้เราไม่ติดเหนื่อยล้านะครับ 1 ครั้งแรกนะครับ มันป้องกันให้นะครับ skill Panacea ก็เหมาะกับการตีจอร์ดก้าด้วย โอเค เดี๋ยวนะครับ buff ครบแล้วนะครับ ก็เล็งเลยครับ กดลัดปุ๊บ กดนี่ แล้วตี ตีเสร็จกดสลับแหวน โอเค เอาสลบ <laughs> ต้องบอกว่าในหัวแต่ละตัวนี่ดุไม่เท่ากันนะครับ ถามแล้วเลือดออก ใครอยากคอมโบพดเก่งๆนี่ผมแนะนำเลยนะ มาฝึกตีในหัวนะครับ เอ้า ผมแตกไปแล้วรอบนึงนี่ทุกคน เนี่ย บอกให้ทุกคนฝึกผมนี่สมาธิยังไม่มาเลย โอ้โห ขยันสลบซะด้วย โอ้โห 20,000 โอเค buff ใหม่ฮะความเร็วโจมตีเราหมดฮะ โอเค เราต่อย ปึ้ง ตายฮะ 6-7 ล้านแรง นะครับ ใช้ skill ตัวของ Finish Blow ก็แรงเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวตัวจักรกุหลาบดำแยกให้นะครับ จักรกุหลาบดำนี่ก็แรงเหมือนกัน แรงมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ ไม่ให้ทุกคนคิดถึงกันนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ ทุกคนตะกี้ ลืมอัดว่าตีบอสนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะความเร็วเลย สลับเซตก่อนนะครับ เอาเซตนี้เลยไอเบิร์นนะครับ พลังโจมตีใกล้เคียงกัน นะครับ กดไอเบิร์นก่อนปึ๊บเห็นไหม 8,100 นะฮะ เรา buff เหมือนกันไปเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นเวลา ว่าตีแบบ เร็วขนาดไหน buff ให้เหมือนกันไปเลย แล้วก็ buff อันนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปตีเลย ดูเวลานะครับ อันนี้คือติดเชอร์เบกเหมือนกันนะ แต้มเรียบร้อย มอนตุย เดี๋ยวนะครับ ให้เก็บของกันด้วย กับเราใส่เป็น ริมนีนัคเคิล 10% ก็ติด <laughs> นะฮะ กดเข้าไป กดนี่ ติดพีช ติดพีชเสร็จสลับแหวนเลย นะฮะ นะฮะ เปียะ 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 ไพเราะ ช่างไพเราะ เรียบร้อย เห็นไหมทุกคน เวลาแทบไม่ต่างกันเลยครับ นะฮะ และเชอร์เบกนะฮะ ติดรัวๆ damage เดี๋ยวนะ ขอนับ damage นิดนึงทุกคน เดี๋ยวนะครับ เอาตอนนี้แล้วกัน 200,000 ประมาณ 360,000 นะครับ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง ตะกี้รู้สึกว่าติดไม่มันเท่าไหร่ อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆไม่ต้อง buff heal ก็ได้นะ <laughs> อ่ะ buff รัดเสร็จเข้าไปเลย เลือด บอติดมือนะ ปึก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  นี่ อันนี้แหละของจริง เห็นไหมทุกคน เปี้ยะเปี้ยะเปี้ยะ โอ้โห ในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้น นะครับ ระยะเวลาอันสั้นเราติดเชเบกไปแบบดู <laughs> ทุกบรรทัดทุกหมัดคือเชลเบกทุกคน นะฮะ 300,000 เดี๋ยวดู 500,000 นะครับ หมัดหนึ่ง 500,000 อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ 500,000 เหมือนกัน ครับ อันนี้ก็ 500,000 เหมือนกัน โอ้โห มันจะเวอร์ไปไหนเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเซตลิมนีนัคเคิลนะครับผม มันจะ OP มากๆนะครับ